เจริญพรท่านผู้ฟังทุกท่าน ในวันนี้เราจะได้ร่วมกันใคร่ครวญถึงหนทางแห่งธรรมะ ที่จะช่วยให้เราคลายความกลัว รับมือกับความวิตกกังวล และสร้างใจให้เข้มแข็งขึ้นในทุกสถานการณ์ของชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่หยุดนิ่ง ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนนี้ ความรู้สึกกลัว วิตกกังวลนั้น เป็นเสมือนเงาที่ตามติดใจของเราได้ง่ายดาย บางครั้งเราก็ไม่รู้ตัวว่าความกลัวนั้นกำลังกัดกินจิตใจของเราอยู่ แต่แท้จริงแล้ว ธรรมะคือแสงสว่างที่ส่องนำทางให้เราก้าวผ่านความมืดมิดเหล่านั้นไปได้อย่างสงบเย็น หลักธรรมพื้นฐานที่เราจะหยิบยกมาพิจารณากันในวันนี้ เพื่อเป็นรากฐานในการทำความเข้าใจ และเผชิญหน้ากับความกลัวนั้น มีอยู่หลายประการที่ล้วนมีความสำคัญ และเชื่อมโยงถึงกันอย่างลึกซึ้ง ประการแรกคือ หลักไตรลักษณ์ อันประกอบด้วย อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา อนิจจังคือความไม่เที่ยงแท้ สิ่งทั้งปวงมีการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่มีสิ่งใดคงทนถาวร ทุกขังคือการเป็นสภาพที่ทนได้ยาก หรือไม่สามารถอยู่ในสภาพเดิมได้นาน และอนัตตาคือความไม่ใช่ตัวตน ไม่ใช่ของเรา ไม่สามารถบังคับบัญชาให้เป็นไปตามปรารถนาได้ การเข้าใจไตรลักษณ์นี้เป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เราเห็นความจริงของโลกและชีวิตตามความเป็นจริง และเมื่อเราเข้าใจความจริงนี้ได้ลึกซึ้งเพียงใด ความกลัวที่เกิดจากการยึดติดในสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ก็จะลดลงไปมากเท่านั้น อีกหลักธรรมหนึ่งที่สำคัญยิ่งคือ อริยสัจสี่ อันเป็นหัวใจของพระพุทธศาสนา ซึ่งประกอบด้วย ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค คือการรู้จักทุกข์ เหตุแห่งทุกข์ การดับทุกข์ และหนทางแห่งการดับทุกข์ การเข้าใจอริยสัจสี่จะทำให้เราเห็นต้นตอของความวิตกกังวลและความกลัวทั้งหลาย และมองเห็นทางออกจากการจมอยู่กับความรู้สึกเหล่านั้นได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้ สติและสัมปชัญญะ คือความระลึกรู้ตัว และความรู้ตัวทั่วพร้อม เป็นเครื่องมือสำคัญที่เราจะนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อเฝ้าดูและทำความเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกของเราได้อย่างเท่าทัน และสุดท้ายคือ เมตตา ซึ่งเป็นความปรารถนาดีอยากให้ผู้อื่นมีความสุข และกรุณา ซึ่งเป็นความปรารถนาอยากให้ผู้อื่นพ้นจากทุกข์ การฝึกเมตตาและกรุณานี้ไม่เพียงแต่จะแผ่ขยายไปยังผู้อื่น แต่ยังแผ่มายังตัวเราเอง ทำให้จิตใจอ่อนโยนและคลายความก้าวร้าว รวมถึงความกลัวที่มีต่อตนเองลงได้ เมื่อกล่าวถึงความหมายและที่มาของหลักธรรมเหล่านี้ เราจะพบว่าหลักไตรลักษณ์นั้นเป็นความจริงสากลที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบ จากการตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เอง ว่าสรรพสิ่งในโลกนี้ล้วนตกอยู่ภายใต้กฎแห่งการเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรคงที่หรือเป็นของแท้แน่นอน เมื่อเรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ ว่าเป็นของเรา เป็นตัวเรา ความผิดหวังเสียใจก็จะตามมา และความกลัวก็จะเกิดขึ้น เมื่อสิ่งที่เรายึดถือนั้นกำลังจะเปลี่ยนแปลงหรือพลัดพรากไป ส่วนอริยสัจสี่นั้นเป็นโครงสร้างแห่งความจริงอันประเสริฐที่พระพุทธองค์ทรงแสดงไว้ เพื่อชี้ให้เห็นถึงปัญหาของชีวิตและทางออกอย่างเป็นระบบ ทุกข์ในที่นี้มิได้หมายถึงเพียงความเจ็บปวดทางกาย แต่รวมถึงความไม่พอใจ ความขับข้องใจ ความพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ความไม่สมหวังต่างๆ อันล้วนเป็นบ่อกเกิดของความกลัวและความกังวล และสมุทัยคือเหตุแห่งทุกข์นั้น ก็คือตัณหา ความทะยานอยาก และอุปทาน ความยึดมั่นถือมั่น เมื่อเราเข้าใจว่าความกลัวและความวิตกกังวลนั้น เกิดจากการที่เราไปยึดติดในสิ่งต่างๆ ทั้งเป็นวัตถุ ความสัมพันธ์ หรือแม้กระทั่งคิดของเราเอง เราก็จะเริ่มเห็นหนทางที่จะปล่อยวางและคลายความยึดติดนั้นลงได้ เพื่อเข้าสู่สภาวะแห่งนิโรธ คือการดับทุกข์ และมรรคคือหนทางอันประเสริฐแปดประการ ที่จะนำไปสู่การดับทุกข์นั้น ประกอบด้วยความเห็นชอบ ความดำริชอบ วาจาชอบ การงานชอบ อาชีวะชอบ ความเพียรชอบ สติชอบ และสมาธิชอบ ซึ่งสติและสัมปชัญญะคือส่วนสำคัญในมรรคนั้น สติคือความระลึกได้ถึงสิ่งที่กำลังปรากฏอยู่เฉพาะหน้า ไม่ว่าจะเป็นลมหายใจ ความรู้สึก อารมณ์ หรือคิดของเรา และสัมปชัญญะคือความรู้ตัวทั่วพร้อม ถึงสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นดับไปตามความเป็นจริง การฝึกสติสัมปชัญญะนี้เป็นการฝึกให้เราอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างแท้จริง ไม่หลงไปกับความคิดปรุงแต่งในอดีตหรืออนาคต ซึ่งเป็นแหล่งเพาะบ่มของความวิตกกังวลและความกลัว และสุดท้ายเมตตากรุณา ซึ่งเป็นหลักธรรมสำคัญที่ช่วยลดความเห็นแก่ตัว ความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนลงได้ เมื่อจิตมีเมตตา ก็จะรู้สึกอิ่มเอม สงบเย็น ไม่กลัวการสูญเสีย ไม่กลัวการเปลี่ยนแปลง เพราะใจไม่ได้ยึดติดกับสิ่งใด แต่พร้อมที่จะเผื่อแผ่ความสุข และปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นจากความทุกข์ สำหรับการประยุกต์ใช้หลักธรรมเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน เพื่อรับมือกับความกลัวและความวิตกกังวลนั้น เริ่มต้นได้จากการฝึกเจริญสติอยู่กับลมหายใจอย่างสม่ำเสมอ ในทุกขณะของชีวิต เมื่อเราฝึกหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ
และเฝ้าดูลมหายใจที่เข้าและออกจากร่างกายของเรา เราจะเริ่มรู้สึกถึงความสงบที่เกิดขึ้นในจิตใจ นี่คือการฝึกสติเบื้องต้นที่สามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลา และเมื่อความกลัวหรือความวิตกกังวลเกิดขึ้น ให้เราใช้สติเฝ้าสังเกตความรู้สึกเหล่านั้นอย่างตั้งใจ อย่าพยายามผลักไสหรือหนีจากมัน แต่ให้เราต้อนรับมันเข้ามาในใจของเรา ราวกับเป็นแขกคนหนึ่ง แล้วสังเกตว่าความรู้สึกกลัวนั้นเกิดขึ้นที่ส่วนใดของร่างกาย มีลักษณะอย่างไร รู้สึกแน่น อึดอัด หรือเต้นรัว การสังเกตอย่างเป็นกลางเช่นนี้ จะช่วยให้เราไม่จมดิ่งไปกับอารมณ์ แต่สามารถมองเห็นมันเป็นเพียงสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นและตั้งอยู่ชั่วคราว แล้วก็จะดับไปตามหลักอนิจจัง เมื่อเราเห็นว่าความกลัวนั้นไม่ใช่ตัวเรา ไม่ใช่ของเรา มันเป็นเพียงความคิดหรือความรู้สึกที่เกิดขึ้นชั่วขณะ เราก็จะสามารถวางมันลงได้ง่ายขึ้น และเมื่อเราเข้าใจถึงหลักอนิจจังว่าทุกสิ่งมีการเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดีก็ตาม ความกลัวต่อการเปลี่ยนแปลงก็จะลดลง เราจะมองว่าทุกปัญหาทุกอุปสรรค เป็นโอกาสในการเรียนรู้และเติบโต ไม่ใช่สิ่งที่ต้องหลีกหนี การเข้าใจถึงหลักทุกขังจะทำให้เรายอมรับความเป็นจริงว่าชีวิตนี้มีความทุกข์เป็นธรรมดา การเกิด แก่ เจ็บ ตาย การพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ล้วนเป็นทุกข์ที่มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญ การยอมรับเช่นนี้จะช่วยลดความคาดหวัง และเมื่อความคาดหวังลดลง ความผิดหวัง ความกลัวที่จะไม่เป็นไปตามที่ต้องการ ก็จะลดลงตามไปด้วย การฝึกเจริญเมตตาภาวนาด้วยการแผ่เมตตาไปยังตนเองก่อน ให้เรามีความสุข ความสงบ ปลอดภัยจากภัยทั้งปวง แล้วจึงแผ่เมตตาไปยังบุคคลที่เรารัก ผู้อื่นที่เราไม่รู้จัก หรือแม้กระทั่งผู้ที่เราไม่ชอบ เพื่อปลูกฝังความรู้สึกดีงามในจิตใจ จะช่วยให้เรามีเมตตาต่อตนเองมากขึ้น ไม่ตำหนิติเตียนตนเองเมื่อเกิดความผิดพลาด และยังช่วยให้เราลดความรู้สึกโดดเดี่ยว หรือหวาดกลัวต่อโลกภายนอกลงได้ เพราะจิตใจเต็มไปด้วยความปรารถนาดี สิ่งเหล่านี้คือหนทางแห่งการปฏิบัติที่สามารถนำมาปรับใช้ได้ในทุกช่วงเวลาของชีวิต เพื่อความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น ขออนุญาตยกตัวอย่างเรื่องราวหนึ่ง ที่อาจสะท้อนถึงการนำหลักธรรมมาใช้คลายความกลัวได้เป็นอย่างดี มีชายคนหนึ่งนามว่าสมคิด เขามีอาชีพเป็นชาวสวน ต้องดูแลสวนผลไม้ขนาดใหญ่ที่ส่งต่อมาจากบรรพบุรุษ สมคิดเป็นคนรักและหวงแหนสวนแห่งนี้มาก เขาเฝ้ารดน้ำ พรวนดิน ใส่ปุ๋ย บำรุงรักษาด้วยความทุ่มเทอย่างสุดกำลัง และด้วยความรักที่มากนี้เองทำให้เขามักจะวิตกกังวลอยู่เสมอ กลัวว่าผลผลิตจะไม่ออกตามที่คาดหวัง กลัวแมลงศัตรูพืช กลัวโรคระบาด และที่สำคัญที่สุดคือ กลัวพายุใหญ่ที่อาจจะพัดพาสวนของเขาให้เสียหายจ้อยยับไปในพริบตา ความกลัวเหล่านี้ทำให้สมคิดนอนไม่หลับ กระสับกระส่าย แม้ในยามที่ท้องฟ้าแจ่มใส เขาก็ยังคงกังวลถึงพายุที่อาจมาในอนาคต จนกระทั่งวันหนึ่ง มีพระธุดงค์รูปหนึ่งได้มาพักปักกลดในป่าใกล้ๆสวนของสมคิด สมคิดได้เข้าไปถวายภัตตาหาร และได้มีโอกาสสนทนาธรรม พระธุดงค์ได้เมตตาสอนสมคิดถึงเรื่องของไตรลักษณ์ โดยเฉพาะหลักอนิจจัง ท่านชี้ให้เห็นว่าต้นไม้ทุกต้น ผลไม้ทุกลูก มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา การเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปเป็นเรื่องธรรมชาติ ไม่มีอะไรจะคงสภาพเดิมได้ตลอดไป ไม่ว่าสมคิดจะดูแลดีเพียงใด วันหนึ่งต้นไม้เหล่านั้นก็จะต้องแก่ชราลงไปตามกาลเวลา และพายุนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติที่ควบคุมไม่ได้ ท่านยังได้สอนถึงเรื่องของอริยสัจสี่ โดยชี้ให้สมคิดเห็นว่าความทุกข์ของเขานั้นเกิดจากความยึดมั่นถือมั่นในสวนแห่งนี้มากเกินไป และความปรารถนาที่จะให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจของเขา เมื่อสมคิดได้ฟังธรรมะเหล่านี้ เขากลับมาพิจารณาในใจอย่างลึกซึ้ง ในตอนแรกเขารู้สึกขัดแย้ง แต่เมื่อเขานั่งลงเฝ้าดูลมหายใจอย่างมีสติ สังเกตความคิดที่ปรุงแต่งถึงความกลัวต่างๆที่ผุดขึ้นในใจ เขาก็เริ่มเห็นความจริงว่าความคิดเหล่านั้นก็เป็นเพียงสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป
เขาลองนำหลักเมตตามาใช้ ด้วยการแผ่เมตตาไปทั่วสวนของเขา ด้วยความปรารถนาดีให้ต้นไม้ทุกต้นเจริญงอกงามอย่างที่ควรจะเป็น และเมื่อมีพายุพัดมาจริง ๆ ในคืนหนึ่งที่ฟ้าคะนอง เขาไม่ได้วิ่งวุ่นด้วยความหวาดกลัวเหมือนเช่นเคย แต่เขานั่งภาวนาอย่างสงบ เฝ้าสังเกตความรู้สึกของร่างกายที่สั่นสะท้าน และเฝ้ารับรู้เสียงของพายุที่โหมกระหน่ำ เขาไม่ได้ยึดติดว่าสวนจะต้องปลอดภัยไร้ซึ่งความเสียหาย แต่เขาเข้าใจว่าสิ่งใดจะเกิดก็ต้องเกิด เขาได้ทำหน้าที่ของเขาอย่างเต็มที่แล้ว และผลจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยอื่น ๆ ที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อพายุสงบลง และเขาพบว่าสวนได้รับความเสียหายเพียงเล็กน้อย เขาก็รู้สึกสงบและน้อมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นได้ โดยไม่มีความโกรธหรือเสียใจมากนัก เขากลับใช้พลังงานนั้นในการฟื้นฟูสวนของเขาอย่างรวดเร็ว และจากเหตุการณ์นั้น
สมคิดก็ได้เรียนรู้ที่จะวางใจในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และมุ่งมั่นทำหน้าที่ของตนเองให้ดีที่สุดในปัจจุบันขณะอย่างมีสติ ความกลัวและความวิตกกังวลจึงลดน้อยลงไปจากใจของเขาอย่างเห็นได้ชัด และชีวิตของเขาก็มีความสุขสงบมากขึ้น ข้อคิดและการปฏิบัติที่เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อคลายความกลัวและสร้างใจให้เข้มแข็งนั้น จึงเริ่มต้นได้จากการสำรวจจิตใจของเราเองอย่างสม่ำเสมอ ว่ามีความกลัวใดบ้างที่กำลังซ่อนอยู่ภายใน ไม่ว่าจะเป็นความกลัวต่อความเจ็บป่วย ความกลัวต่อความตาย ความกลัวต่อการสูญเสียคนรัก ความกลัวต่อความล้มเหลว หรือแม้กระทั่งความกลัวต่ออนาคตที่ไม่แน่นอน เมื่อระบุความกลัวเหล่านั้นได้แล้ว ให้เรานำหลักอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา มาพิจารณา สิ่งที่เรากลัวนั้นเที่ยงแท้หรือไม่ มันจะต้องเป็นไปตามที่เราคิดเสมอไปหรือไม่ มันเป็นของเราจริงหรือ และเราสามารถบังคับให้มันเป็นไปตามที่เราต้องการได้หรือไม่ เมื่อพิจารณาด้วยปัญญาเช่นนี้ เราจะเห็นว่าความกลัวนั้นมักเกิดจากการยึดติดในสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ การคาดหวังให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่เราต้องการ และการเข้าใจผิดว่ามีตัวตน หรือสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ การฝึกเจริญสติอยู่กับลมหายใจอย่างต่อเนื่องในทุกๆวันเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง ทุกครั้งที่เราหายใจเข้า ให้เรารู้ว่ากำลังหายใจเข้า หายใจออก ให้เรารู้ว่ากำลังหายใจออก การทำเช่นนี้จะช่วยดึงจิตใจของเราให้อยู่กับปัจจุบัน ไม่ฟุ้งซ่านไปกับความคิดในอดีตหรืออนาคต ซึ่งเป็นบ่อเกิดของความวิตกกังวล และเมื่อความคิดหรืออารมณ์กลัวผุดขึ้นมา ให้เราฝึกสังเกตมันอย่างเป็นกลาง เหมือนมองดูเมฆที่ลอยผ่านไปบนท้องฟ้า อย่าไปตัดสิน อย่าไปยึดติดกับมัน แต่ให้เห็นว่ามันเป็นเพียงปรากฏการณ์ชั่วคราวที่เกิดขึ้นในจิตใจของเรา แล้วก็จะผ่านพ้นไป นอกจากนี้ การฝึกเจริญเมตตาภาวนา ด้วยการแผ่เมตตายังสรรพสัตว์ทั้งปวง รวมถึงตัวเราเอง จะช่วยลดความเห็นแก่ตัว ความคับแคบในจิตใจ และสร้างความรู้สึกอบอุ่น ปลอดภัย และเชื่อมโยงกับโลกและผู้อื่นได้มากขึ้น เมื่อใจเต็มเปี่ยมไปด้วยเมตตา ความกลัวต่อการทุกข์คุกคามหรือโดดเดี่ยวก็จะลดลงไปอย่างมาก
และสุดท้าย การปฏิบัติที่สำคัญคือการพิจารณาถึงอริยสัจสี่ในทุกปัญหาที่เราเผชิญ เมื่อเกิดความทุกข์หรือความกลัวขึ้น ให้ถามตัวเองว่า นี่คือทุกข์อะไร อะไรคือสาเหตุของทุกข์นี้ และมีหนทางใดที่เราจะดับทุกข์นี้ลงได้ การทำเช่นนี้จะช่วยให้เรามีสติ มีปัญญาในการแก้ปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน ไม่หลงจมอยู่ในอารมณ์ แต่สามารถมองเห็นทางออกได้อย่างชัดเจน การฝึกฝนเหล่านี้ต้องอาศัยความเพียรพยายามและความอดทน แต่เมื่อเราปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ใจของเราจะค่อยๆ เข้มแข็งขึ้น เปรียบเหมือนต้นไม้ที่หยั่งรากลึก ไม่ว่าจะต้องเผชิญกับพายุลมแรงสักเพียงใด ก็ยังคงตั้งตระหง่านอยู่ได้ด้วยความมั่นคง ขอให้ทุกท่านจงมีสติ มีปัญญา และมีความเพียรพยายามในการฝึกฝนตนเอง เพื่อให้จิตใจสงบเย็น และปราศจากความกลัวทั้งปวงตลอดไป ขอเจริญพร